ช่วงนี้ Subaru นะครับก็จะออกรุ่น STI Sport ก็คือเวอร์ชันแต่งเต็มแต่งพิเศษนะครับ คราวนี้ก็ถึงคิวของ Forester กันบ้างมาดูกันว่าจะแต่งจากรุ่นธรรมดาตรงไหนบ้าง แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นชื่อ STI Sport ก็ต้องเอารุ่น Sport มาตกแต่งจริงไหมนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเห็นเห็นก็คือกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบสีดำเลยพร้อมกับโลโก้ เอส ที ไอ เพื่อให้บอกว่าอุ้ยคันนี้มาเป็นแบบสปอร์ตขั้นสุดนะไฟ แอล อี ดี นะครับที่หั่นครึ่งมาจากรุ่นก่อน Minor Change ไฟตัดหมอกหน้าที่มาเป็นแบบแนวตั้งเพื่อให้ดูสปอร์ตเช่นเดียวกับชายล่างกันชนที่เป็นสีดำส่วนด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างหุ้มสีดำเช่นเดียวกับราวหลังคา อีกทั้งนะครับชายล่างก็ตกแต่งด้วยสีดำตามสูตร ส่วนล้ออัลลอยนั้นขนาด สิบแปด นิ้วก็จะมีการปรับลวดลายให้มันดูบึกบึนขึ้น ด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับกันชนหลังที่มีดีไซน์สปอร์ตมาก พร้อมกับชายล่างสีดำและปอกถ้อยเสียเป็นแบบคู่ ซึ่งจะเล่าให้ฟังที่หลังนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น อีกทั้งนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังสีดำพร้อมกับ รอบๆกระจกหลังด้วยสีดำนะครับเพื่อให้มีความดุดันมากเป็นพิเศษ แล้วก็ติดตั้งโลโก้ เอส ที ไอ เป็นอันจบพิธี พอเข้ามาข้างในปุ๊บชัดเจนนะครับว่าตกแต่งด้วยสีดำผสมกับสีแดง ซึ่งจะมีทั้งเบาะนั่ง แผงคอนโซลกลาง และมาตรวัดนะครับที่เปลี่ยนไฟจากสีขาวกลายเป็นสีแดง เรียกเลยว่าเพิ่มความดุดันแบบเต็มที่เลยทีเดียว แล้วก็ติดตั้งแป้นเหยียบอลูมิเนียมเช่นเดียวกับรุ่นสปอร์ตอีกด้วย และทั้งนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียชื่อ เอส ที ไอ ก็จะมีการจูนช่วงล่างใหม่ ให้ดูหนึบกว่ารุ่นสปอร์ตอีกต่างหาก นั่นหมายความว่าเป็น Forester ที่ดุที่สุดเท่าที่เคยทำมาสำหรับโฉมนี้เท่านั้นนะ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นแบบตัวจี๊ดนะเช่นเคยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร แบบ ดี ไอ ที ก็คือแบบฉีดตรงนั่นแหละครับ มีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สามพันหกร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Lineartronic อัตราทดถึง แปด จังหวะ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Symmetrical เอ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ X-Drive สำหรับราคานะครับยังไม่ประกาศณเวลานี้นะครับ เพราะว่าต้องรอรุ่นปรับอุปกรณ์ที่จะออกมาในอีกเดือนสองเดือนข้างหน้า อยากรู้ใช่ไหมครับว่าปรับตรงไหน เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ